ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริษัท เค ยู เอ็มนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วก็สาวๆโสดทั้งหมดเลย
ใช่
วันนี้ก็จะพา อ่า เอฟ ซี ทุกคนไปทัวร์นะคะขับรถคันนี้ทัวร์รอบๆเลยนะคะ เดี๋ยวฝนจะให้พี่ๆนะคะ พี่ๆคนสวยทั้งหลายนะคะ พาทัวร์นะคะ แล้วก็อยากถามรายละเอียดอะไรฝนก็จะถามให้ทุกคนรู้เลยค่ะ ตอบทุกคำถามชัวร์แน่นอนค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้พี่ๆไปถ่ายรอบรถก่อนนะคะ แล้วก็จะขึ้นไปภายในรถนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็ฝนก็ตกไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไปค่ะพี่
ค่ะ
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวก็จะให้น้ำฝนลองทดลองขับนะครับ กับสาวสวยพี่ๆ เค ยู เอ็ม นะครับ รถบรรทุกมือสองชลบุรีนะครับผมเจ้าใหญ่เลยนะฮะเนี่ย กับหกล้อดั้มใหญ่นะครับทุกคน ยางพันนะครับสิบน็อต นี่เลยครับทุกคน ดัมสามมิตรนะครับ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ นะครับผม นี่เลยสภาพรถนะครับ เป็นรถมือสองแล้วก็ทางอู่เรามาบิ้วสีนะครับ ปลายท่อเลย ครับ ขอบคุณครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาดูรอบๆคันรถกันนะครับ ยางซูเปอร์สโตนนะครับ ยังใช้ได้อยู่นะ ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับผม ทางอู่เราก็บิ้วแค่สีนะครับ เก็บรายละเอียดสี รถสภาพพร้อมใช้เลยนะครับ อ่า